ย่อมเป็นที่ตระหนักดีแล้วว่า ภาษา จะเป็นปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของประชาชนไทย จึงได้มีนโยบายจัดตั้งศูนย์ภาษาอาเซียน เพื่อเป็นแหล่งศึกษา ค้นคว้า รวบรวม เผยแพร่ข้อมูล และจัดกระบวนการเรียนรู้ เรื่องภาษาต่างประเทศอาเซียนศึกษา รวมทั้งให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร ตลอดจนเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวัฒนธรรม ประเพณี สังคม เศรษฐกิจ การเมือง และการท่องเที่ยว ในกลุ่มประเทศอาเซียน เนื่องจากในพื้นที่ที่จังหวัดเชียงราย เป็นชายแดนติดต่อกับหลายประเทศ มีการค้าขายและทำธุรกิจร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือขนส่งสินค้าจากประเทศจีน ตลอดจนจังหวัดเชียงรายยังมีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เดินทางมายังเชียงรายเป็นจำนวนมาก สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย จึงได้สนองนโยบายโดยลำดับแรก เป็นการจัดการอบรมบุคลากร เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากร ในการจัดกระบวนการเรียนรู้เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารประชาคมอาเซียน ลำดับต่อมาจึงได้เตรียมหลักสูตรภาษาต่างๆ ไว้เพื่อรองรับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่หลักสูตรภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาลาว และภาษาพม่าสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ เช่น เจ้าหน้าที่ศุลกากร สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ผู้ประกอบการที่พัก เช่น เกสต์เฮาส์ โฮมสเตย์ ตลอดจนผู้ค้ารายย่อย และธุรกิจบริการ เช่น นวดแผนไทยเป็นต้น นอกจากนั้น สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย ยังได้เตรียมพร้อมด้านอาชีพในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยจัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพต่างๆ ได้แก่ การปลูกยางพารา โดยกศน.อำเภอเทิง การส่งเสริมการปลูกชาในเขตพื้นที่กศน.อำเภอแม่ฟ้าหลวง และการส่งเสริมการปลูกกาแฟในพื้นที่กศน.อำเภอแม่สวย สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาบุคลากรและประชาชนในเขตพื้นที่บริการ ให้มีความพร้อมทั้งทางด้านวิชาการและวิชาชีพ เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช 2558 ที่จะถึงนี้ ภายใต้จุดมุ่งหมายที่จะให้คนไทยได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ